สวัสดีค่ะทุกคน เตรียมตัวให้พร้อมกับซีรีส์ที่จะมาทำให้หัวใจเต้นแรงแค่ไหน เมื่อโลกกำลังจะถูกทำลายโดยพลังชั่วร้ายจากนรก และมีเพียงฮีโร่ 12 คนที่จะสามารถช่วยโลกได้ วันนี้จะมาพูดถึงซีรีส์แอคชั่นแฟนตาซีสุดยิ่งใหญ่เรื่องใหม่ ที่รวมนักแสดงดังระดับ entertainment เกาหลี อย่าง MaDongSeok ParkHyungSik และ SeoInGuk เข้าด้วยกันในซีรีส์เรื่อง Twelve นี่คือซีรีส์ที่จะทำให้ใครๆ ต้องลุกจากเก้าอี้มาดูแน่นอน Twelve เป็นซีรีส์ที่นำเอาตำนานของ 12 นักษัตรมาสร้างเป็นเรื่องราวแอคชั่นแฟนตาซีที่สุดยอด เล่าเรื่องของเทวทูต 12 องค์ ที่ได้จำแลงกายเป็นมนุษย์ เพื่อมาปกป้องคาบสมุทรเกาหลี จากเหล่าวิญญาณชั่วร้าย เรื่องราวเริ่มต้นจากอดีตกาลที่เทวทูตทั้ง 12 องค์ เคยเสียสละตัวเองเพื่อผนึกพลังชั่วร้ายไว้ในประตูนรกทำให้โลกได้รับความสงบสุขมายาวนาน แต่แล้วหายนะก็เกิดขึ้น เมื่อผนึกเริ่มอ่อนแรง และเหล่าวิญญาณชั่วร้ายเริ่มฟื้นคืนชีพ ตัวเอกของเรื่องคือแทซานที่แสดงโดย MaDongSeok เขาเป็นหัวหน้าเทวทูตที่เป็นตัวแทนของเสือ ผู้ที่ปกป้องโลกมนุษย์มาอย่างยาวนาน และได้รับความเจ็บปวดจากการสูญเสียเทวทูตสี่องค์ในสงครามครั้งก่อน ได้แก่ วัว กระต่าย แกะ และไก่ ตัวร้ายหลักของเรื่องคือโอกวีที่แสดงโดย ParkHyungSik เขาเป็นตัวแทนของอีกา หัวหน้ากองกำลังชั่วร้ายที่ตื่นขึ้นมาจากการถูกผนึกไว้หลายพันปี และกลับมาเพื่อทำให้โลกตกอยู่ในความโกลาหล บอนซึงที่แสดงโดย SeoInGuk เป็นเทวทูตตัวแทนของลิง คนเฉลียวฉลาดที่มีไหวพริบ และใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้นำคนต่อไปหลังจากแทซาน เมียที่แสดงโดย LeeJooBin เป็นเทวทูตตัวแทนของมังกร ผู้ที่มีพลังพิเศษถูกผนึกไว้จากการต่อสู้เมื่อหลายพันปีก่อน ดอนอีที่แสดงโดยโกคูยิพิว เป็นเทวทูตตัวแทนของหมู ที่ทำงานเป็นพยาบาลในคลินิกแพทย์แผนตะวันออก มีความคล่องแคล่วในการต่อสู้เกินคาด คังจีที่แสดงโดย KangMiNa เป็นเทวทูตตัวแทนของสุนัข นักสู้ที่ว่องไวและมีหัวใจอบอุ่น พร้อมปกป้องมนุษย์อยู่เสมอ จีดนที่แสดงโดย Song Yoobin เป็นเทวทูตตัวแทนของหนู ผู้มีไหวพริบและการตัดสินใจที่รวดเร็ว เป็นกำลังสำคัญของทีม มันสุกที่แสดงโดย ahnjihye เป็นเทวทูตตัวแทนของม้า ที่จะมาพร้อมฉากบู๊สุดเร้าใจ และบังกุลที่แสดงโดยเรจิน่าเร นักแสดงหน้าใหม่ เป็นเทวทูตตัวแทนของงู แพทย์แผนตะวันออกผู้ใช้ศาสตร์โบราณในการรักษาผู้คน สิ่งที่น่าสนใจที่สุดของซีรีส์เรื่องนี้คือการผ